ก็ เจริญพร ญาติโยมทุกคน ที่เราจะได้มาพบกันทุกวันอังคาร วันนี้อยากพูดเรื่องหนึ่งนะ เรื่องการแบ่งปัน นะเรื่องแห่งการแบ่งปัน เอาย่อๆนะเราเห็นไหมว่าทุกสรรพสิ่งเนี่ยอยู่ได้ด้วยการแบ่งปัน เวลาเราภาวนาบางครั้งเราภาวนาเนี่ย เราก็พยายามจะทำอะไรเพื่อ มรรคเพื่อผลเพื่อนิพพานนะ เพื่อความหลุดพ้น เพื่อความพ้นทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยนะ แต่อย่าลืมจิตพื้นฐานจิตพื้นฐานที่ มีแต่การให้ มีแต่การให้เนี่ยมันจะเป็นจิตพื้นฐานที่ทำให้เราไปได้สบาย แต่พื้นจิตพื้นฐานที่มีแต่การเอาเนี่ย มันจะไปไม่รอดเพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยก็จะมีแบ่งปันให้เราตลอดเวลา อย่างต้นไม้ต้นหนึ่งก็แบ่งปัน แบ่งปันทั้งอาหารแบ่งปันทั้งร่มเงาแบ่งปันทั้งยารักษาโรคแบ่งปันทั้งอากาศ นะแบ่งปันทั้งความ ร่มเย็นเป็นสุข เราสังเกตดูที่ต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยแบ่งปันทั้ง ปัจจัยสี่ทั้งหมด เกิดการแบ่งปัน เพราะโลกนี้เขาจะทำให้มีกระบวนการแบ่งปันอยู่ตลอดเวลาแปลว่าสัตว์ทุกตัวก็จะต้องมีการแบ่งปัน ต้นหญ้าก็แบ่งปันให้สัตว์สัตว์ก็ได้แบ่งปัน ปุ๋ย หรือได้แบ่งปันให้แม้สัตว์บางตัวก็ได้แบ่งปันอาหารให้พวกเรา เราต้องเข้าใจว่าโลกใบนี้เนี่ยเขาอยู่กันอย่างความแบ่งปันและเกื้อกูลกันตลอดเวลา เราต้องดูดีๆนะ เวลาอารมณ์ภาวนาของพวกเราก็เหมือนกัน ถ้าเรา อารมณ์ภาวนาเนี่ยเราต้องอยู่ด้วยการแบ่งปันเหมือนกัน คือต้องมีความมีกุศลนะมีกุศลคือความแบ่งปันให้แก่กันและกัน อยู่สม่ำเสมอเพราะทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงก็ดีแต่มันเกื้อกูลกันอ่ะมันเกื้อกูล ซึ่งกันและกันเกื้อกูลให้ความเป็นอยู่ด้วยกันและกัน มันจึงต้องมีอุปนิสัยแห่งการแบ่งปันให้แก่กันและกัน เพื่อจะช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เพราะโลกในช่วงนี้มันขาดแคลนการแบ่งปัน มีแต่การเอารัดเอาเปรียบมีแต่การแข่งแย่งชิงดีมีแต่การอิจฉาริษยากัน ทำให้ภาวะของอกุศลทั้งหลายทั้งปวง มันเจริญเติบโต แล้วก็ เข้มแข็งขึ้นแต่กุศลเนี่ยการแบ่งปันเนี่ยกลับ ลดน้อยด้อยค่าลงไปเรื่อยๆ มันก็เลยทำให้สภาวะทั้งหลายเกิดการ ยื้อแย่ง แข่งดีเอารัดเอาเปรียบ กอบโกย อยากจะได้มาเป็นของตัวของตนมากขึ้น แต่ในจิตของเรากันเวลาเราภาวนากันอารมณ์แห่งการแบ่งปันเนี่ยมันจะทำให้เราจาคะ หรือเสียสละ อารมณ์ต่างๆทั้งเป็นอารมณ์ฝ่ายอกุศลได้ง่าย เวลาเรารู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่ดีไม่ดีถ้าเรารู้สึกทางการแบ่งปัน ให้โอกาส ให้เสียสละให้ความเป็นไปของธรรมชาติได้ทำงาน เมื่อเราภาวนาถึง จุดหนึ่งแล้วเราจะเห็นว่า เราต้องทำหน้าที่แบ่งปัน ให้โอกาสทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้น ในตามเหตุตามปัจจัยของเขา แล้วก็ให้โอกาสแห่งการที่จะ ทำลายทุกสรรพสิ่ง กฎของธรรมชาติที่เขาทำลายทุกสรรพสิ่งได้ทำงานของเขาเต็มที่ เราเพียงแต่ต้องแบ่งปันโอกาสและเวลาให้เขา บางเรื่องบางอย่าง เร็วบ้างช้าบ้าง แต่ด้วยจิตที่เรามีการแบ่งปันให้เนี่ยเป็นจิตที่เมตตาจิตที่กรุณาจิตที่เกื้อกูล ให้ทุกสรรพสิ่ง อยู่กันอย่างที่เขาเป็น อย่างเขาจะเป็นฝ่ายกุศลหรือฝ่ายอกุศลก็ตามแต่อยู่เป็นอย่างที่เขาเป็น อยู่อย่างเขาเป็นให้เขาทำหน้าที่ของเขา เราก็มีหน้าที่รู้ เราก็ทำหน้าที่ของเราแต่เขาทำหน้าที่เขามีหน้าที่ปรุงแต่งก็ต้องปล่อยเขาทำหน้าที่ปรุงแต่ง หรือเขามามีหน้าที่ทำลายก็ต้องปล่อยให้เขามีหน้าที่ทำลายเขา ด้วยกัน เพราะทุกสรรพสิ่งจะเกิดแบบถึงสิ่งที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมาเหมือนสร้างสรรค์แล้วมีความทุกข์ทรมานมากมายก่ายกองก็ตามแต่นั่นก็คือหน้าที่ที่เขาต้องทำ เขาต้องทำ เพราะว่าหน้าที่ของเขาเกิดมาแล้วเขาต้องทำหน้าที่ของเขา เพราะตามธรรมชาติเดิมแท้สังขารต้องทำหน้าที่ปรุงแต่ง เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติจะปรุงแต่งดี ที่เป็นฝ่ายกุศลหรือปรุงแต่งไม่ดีเป็นฝ่ายอกุศล อันนี้ก็ คือแล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละเรื่องเหตุปัจจัยของแต่ละองค์ประกอบที่จะประกอบเรื่องราวเหล่านั้นขึ้นมา ทุกๆอย่าง บางครั้งมันเหมือนโหดร้าย อย่างเช่น สัตว์บางตัวเป็นกินพืชแต่สัตว์บางตัว กินเนื้อ มันก็จะเกิดการแบ่งปันและเกื้อกูลกัน โดยธรรมชาติ ของมันเอง นี่คือหน้าที่ที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็ทำหน้าที่ในการที่แบ่งปันซึ่งกันและกัน ฉะนั้นเวลาเราภาวนาเหมือนกันเราก็ต้องแบ่งปันอารมณ์ที่เขามีอยู่ก็ต้องแบ่งปันให้เขา ปรุงแต่งขึ้นมา เวลาเราภาวนาหลายคนภาวนามุ่งที่จะ ทำลายแต่ขาดการแบ่งปันและเมตตา แต่ถ้าเรามีความรู้สึกเกื้อกูลและแบ่งปันอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะทำให้จิตเราเนี่ย ง่ายต่อการที่จะปล่อยวางนะง่ายต่อการที่จะอภัยง่ายต่อการที่จะจาคะ ง่ายต่อการที่เข้าสู่อุเบกขา คือภาวะของการที่ รับรู้สิ่งเหล่านั้นตามที่สิ่งเหล่านั้นเป็น อันนี้เป็นภาวะที่เรา จะต้องมีนะจะต้องมีเวลาเราภาวนามากๆเราจะเข้าใจ กฎของธรรมชาติที่เขามีหน้าที่สร้างสรรค์ และก็มีหน้าที่ที่จะศึกษาความเป็นไปของเขา ทำความเข้าใจ ของมัน ให้มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติ อย่างเวลาเราปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันถ้าเราฝึกฝนแล้วเรายังภาวนา เพื่อเอาเข้าตัวเองเนี่ย เราก็ต้องตรวจสอบนะ ว่าการภาวนาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เอาเข้าตัวเองนะ แต่ปล่อยให้ธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสภาวะใดก็ตามจะเป็นสภาวะดีหรือไม่ดีก็ตามที่เขาจะเกิดขึ้น หรือเราจะต้องประสบพบเจอ หรือจะต้อง ก้าวข้ามต้องก้าวผ่านอันนั้นก็เป็นขั้นตอนหนึ่ง ขั้นตอนหนึ่งในการที่จะ ต้องเจริญเติบโตของเราขึ้นมา เพราะเราสังเกตไหมว่าชีวิตเราอ่ะจะเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องอาศัยการ แบ่งปันของธรรมชาติไม่ว่าบางครั้งก็แบ่งปันเรื่องอุปสรรค แบ่งปันเรื่องปัญหา แบ่งปันเรื่อง ที่ลำบากให้เราได้เรียนรู้และศึกษาและเติบโต หรือบางครั้งก็จะแบ่งปันแบบเกื้อกูลสนับสนุน ให้เราเข้มแข็ง ให้เราก้าวหน้า ให้เรา พัฒนาตัวเอง นี่คือธรรมชาติที่เขาเกิดขึ้นมาในแต่ละช่วง ในแต่ละเวลาของการภาวนาเนี่ยเราต้องเผชิญต่ออารมณ์เผชิญต่ออุปสรรค เผชิญต่อสิ่งที่เกื้อกูลบางครั้งก็เป็นสิ่งเกื้อกูลบางครั้งก็เป็นเรื่องที่ขัดขวาง ทุกอย่างเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้จิตเราเติบโตขึ้น ให้จิตเราก้าวข้ามขึ้นให้จิตเราพัฒนาขึ้น ฉะนั้นจิตที่มันมีเมตตาที่มีกรุณา ที่มีมุทิตาและจะมีอุเบกขา จิตเหล่านี้จะเป็นจิตที่ทำให้เรา ได้อยู่กับ สิ่งเหล่านี้ทั้งดีก็ได้ทั้งไม่ดีก็ได้ ด้วยจิตใจที่ยังคง แบ่งปันและเกื้อกูลให้ทุกสรรพสิ่ง เขาได้ทำหน้าที่ของเขา อย่างเต็มที่ แต่เราก็ ทำหน้าที่ของเรา ได้เต็มที่เหมือนกันหน้าที่ของเราคืออะไร รับรู้สังเกตเห็นและไม่ทำอะไรนี่คือหน้าที่ของเราที่ต้อง ทำหน้าที่ของตนเอง ตนเองของจิต ที่จะต้องอยู่กับโลกใบนี้ที่ก็มีทั้งเกื้อกูลและทั้งอุปสรรค ให้เกิดขึ้นในชีวิตตลอดเวลา นั้นชีวิตที่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมันจึงเป็นชีวิตที่ ทำให้เราเติบโตขึ้นมาแล้วก็เข้มแข็งที่จะเผชิญต่อสิ่งที่ปรุงแต่งต่อโลกที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงสารพัดที่จะเกิดขึ้น มากมายต่อผู้คนรอบข้าง ที่จะทำให้เราต้องพบเจอทั้งมีทั้งคนเกื้อกูลมีทั้งคนสนับสนุนมีทั้งคนขัดขวางมีทั้งคน เอารัดเอาเปรียบมีทั้งคนอิจฉาริษยาและมีทั้งคนเมตตาและมีทั้งคนที่ทำร้ายเราก็มี นี่คือความจริงของสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกที่เราต้องเข้าใจ ดังนั้นเวลาเราเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้จิตใจเราจะเติบโตนะจิตใจเราจะ ยิ่งใหญ่ จิตใจเราจะไม่ถือสาจิตใจเราจะไม่เอาผิดเอาถูก กับเรื่องราวเหล่านี้ มันเป็นแค่เพียง ขั้นตอนของการเติบโตของทุกๆของจิตทุกดวงเท่านั้นเองเพราะจิตทุกดวงที่เติบโตเนี่ยเขาจะเข้าใจเลยว่า เรามาบนโลกใบนี้เราไม่ได้มาเอาอะไร แต่เรามาเพื่อต้องการเรียนรู้ว่าโลกใบนี้ มันใช้วิถีชีวิตของมันเป็นยังไงท้ายเราจะเข้าใจเขาก็เลยอยากฝาก ข้อคิดสั้นๆ แห่งการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ของทุกสรรพสิ่งที่เขาปรุงแต่งขึ้นมา เราจะเห็นว่าเขาปรุงแต่งทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเกื้อกูลให้เราได้เติบโต ฉะนั้นเราต้องขอบคุณสิ่งที่เป็นอุปสรรค ให้เราได้สนใจ พัฒนาและเจริญก้าวหน้าขึ้น เวลาเรามีความทุกข์ในจิตในใจของเราเองก็ตามต้องขอบคุณความทุกข์เหล่านั้นน่ะ มันทำเราให้เราเกิดการเรียนรู้และเกิดการปล่อยวางมัน อันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะหัวใจสำคัญ ถ้าเราภาวนาแล้ว เราไม่มีภาวะเนี้ย ภาวะแห่งการแบ่งปัน ภาวะแห่งการเกื้อกูลภาวะแห่งการให้อภัย ถึงแม้เรื่องนั้นจะ โหดร้ายเพียงใดก็ตามแต่มันก็เป็นธรรมดาของมัน แล้วแต่เหตุปัจจัยที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมา แล้วแต่เหตุปัจจัยที่เราต้องไปพบเจอนะทั้งคนดีและคนไม่ดีทั้งอารมณ์ดีและอารมณ์ไม่ดีที่จะบรรทุกขึ้นในวิถีชีวิตของเราหรือวิถีแห่งจิต นั้นจิตเราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี คือทำหน้าที่รับรู้สังเกตเห็นและไม่ทำอะไร ทำความเข้าใจความเป็นไปของเขา แล้วเราจะทำให้เราเนี่ย ได้รู้สึกว่าเราอยู่กับโลกใบนี้โลกใบนี้ที่เป็นทุกขังที่เป็นอนิจจังที่เป็นอนัตตา ที่ไม่มีความที่มีความทุกข์ตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีความแน่นอนไปเลยแล้วก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงเป็นเรื่องหลอกลวงเป็นเรื่องที่ มโนเอาสร้างเอาก็ตามแต่ถ้าจิตเราเข้าใจตรงนี้นะแค่รับรู้ความเป็นไปอย่างนี้ของเขาเนี่ยจิตใจเราจะเกิดการเติบโตและเกิดการก้าวข้ามและเกิดการที่จะมองโลกใบนี้ตามความเป็นจริงได้อย่างสบาย ก็เลยอยากให้ พวกเราที่เป็นนักภาวนาที่เป็นนักปฏิบัติเพราะว่า เราจะสังเกตว่าเวลาเรามุ่งปฏิบัติเราจะมุ่งไปที่ทำลาย อารมณ์แล้วก็รักษาอารมณ์ เพื่อจะให้ตัวเอง เนี่ย ได้อยู่ อย่างรู้สึกว่าจะอยู่เป็นสุขเมื่อไม่มีสิ่งเหล่านั้นมารบกวน แต่หารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องทดสอบเป็นเครื่องพิสูจน์ความเข้มแข็งและความเติบโตของพวกเรา เนี่ยพวกเราต้องเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ เราเจอเข้าแล้ว เมื่อก่อนเราเจอเป็นอย่างหนึ่งแต่ปัจจุบันนี้เราเจอเราเป็นอีกแบบหนึ่ง เรากลับ เข้มแข็งขึ้นเกื้อกูลขึ้นแล้วก็เริ่มมีอิสระจากสิ่งเหล่านั้นได้มากขึ้น งั้นทำไมบางครั้งเราภาวนาแล้วเรายังเจอเรื่องราวเหล่านี้อีก เป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องอยู่เพราะบางครั้งอ่ะเราไม่ได้เป็นคนสร้างแต่เหตุปัจจัย รอบข้างเป็นคนสร้างก็มี สารพัดที่เขาจะทำกัน ฉะนั้นเราจะต้องทำหน้าที่ของเราอ่ะ ต้องรู้จัก สำนึก ของจิตเดิมแท้ที่เขาทำหน้าที่รับรู้สังเกตเห็นและไม่ได้ทำอะไรกับสภาวะเหล่านี้ ได้เข้าใจมันนะ เลยอยากฝากข้อคิด เป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจเหมือนเราฝากเรื่องปัญญา วันนี้ก็ฝากเรื่องการ มีเมตตามีกรุณา แล้วก็มีความเกื้อกูลให้ทุกสรรพสิ่งจะดีจะร้ายนะจะเป็นผู้คนรอบข้างที่ดีที่ร้ายกับเราหรือจะเป็นอารมณ์ที่ดีที่ร้ายกับเราแต่เราก็กล้าเผชิญกับเรื่องราวเหล่านั้นน่ะได้อย่าง อะไรได้อย่างอาถรรพ์และแก้วกล้า กับสิ่งเหล่านั้นไปเพราะเราเข้าใจว่าเขาไม่มีอะไรหรอก เขาเป็นแค่การปรุงแต่งขึ้นมา เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็สลายกลายเป็นลมเป็นอากาศเป็นความว่าง เป็นความที่ ไม่ได้มีตัวตนอะไรอยู่จริงหรอก คนเราชีวิตเราก็หนึ่งคนที่เกิดขึ้นมาเราคงไม่อยู่กันถึง100 ปีหรอก ถึงเวลาเดี๋ยวเราก็สูญสลายหายไปกลายเป็นอากาศ นั้นเราอย่าไปเอาอะไรกับเรื่อง แล้วอารมณ์ต่างๆที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สูญสลายกลายเป็นอากาศ นั้นเราอย่าไปเอาจิตเอาใจที่จะเอาชนะคะคานหรือเอาผิดเอาถูกอะไรกับเขาแต่เอาความจริงนะเขาเกิดมาเพื่อสลายตัวเท่านั้นเองทุกสรรพสิ่ง ฉะนั้นเขาทุกอย่างที่เกิดขึ้นมากับเรา จึงเป็นเรื่องที่เราต้องคนเคารพ เคารพแล้วก็ยอมรับความเป็นไปอย่างนั้นของมัน ที่เราจะต้องอยู่กับเขาด้วยความเข้าใจ และด้วยความเข้าถึงถึงความเป็นอิสระ ที่จะไม่ถือสาหาความ แต่ก็อยู่ด้วยอย่างสันติสุข มีความสุขกับตัวตนของตนเอง